ประชาชนปลาบปลื้มยินดี แซ่ซ้องสรรเสริญ พระครูสุภาจารนิวิฐ หรือพระครูหนิด เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ เจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง 2002TV ค่ะ เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 เวลา 13:30 น.พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินธร มหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพล ราชวรางกูล กิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดช สยามินทราธิเบศร ราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ ถวายแด่พระสงฆ์ที่บำเพ็ญคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติ และพระพุทธศาสนาตามบัญชีรายนามพระครูสัญญาบัตร ผู้ดำรงตำแหน่งพระสังฆาธิการ บริหารกิจการคณะสงฆ์ที่สมเด็จพระสังฆราช ทรงพิจารณาวินิจฉัยแล้วตามมติมหาเถรสมาคม สมควรได้เลื่อนชั้นพระสังฆาธิการ จึงให้เลื่อนพระครูสุภาจารนิวิฐ เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม พระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษในราชทินนามเดิม พระครูสุภาจารนิวิฐค่ะ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้สมเด็จพระพุทธาจารย์สนิทชวนปัญโญ สมเด็จพระราชาคณะฝ่ายมหานิกาย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานคณะกรรมการศูนย์ควบคุมการไปต่างประเทศสำหรับพระภิกษุสามเณร หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 5 ประธานสมัชชามหาคณิสสรคณะสงฆ์ไทยฝ่ายมหานิกาย เป็นผู้แทนพระองค์ณวัดพุทธวนาราม หรือวัดป่าวังน้ำเย็น อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม โดยมีพระครูสุภาจารนิวิฐ เจ้าคณะอำเภอจักราช เดินทางเข้ารับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์ค่ะ ต่อมาเวลา 20:30 น.พระเถระ ข้าราชการ นักการเมือง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน พ่อค้าประชาชน อุบาสก อุบาสิกา ร่วมตั้งขบวนแห่ต้อนรับแสดงความยินดีณบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข เพื่อกลับเข้าวัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาอย่างชื่นมื่นและอบอุ่นค่ะ พระครูสุภาจารนิวิฐ สิริวัฒโน อายุ 64 พรรษา 44 เจ้าคณะอำเภอจักราช เจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม หนังสือสุทธิเลขที่ 86/25 2522 ออกให้โดยเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา วิทยาฐานะนทเอก ปท วุฒิทางโลกปริญญาโท พุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สังกัดวัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ประเภทวัด วัดราช เดิมชื่อนายหนิด เปลี่ยนมาเป็นสิริวัฒน์ ทิพย์กระโทก เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม พศ 2502 ปีกุล บิดานายอุยทิพย์กระโทก มารดานางนวลทิพย์กระโทก ที่บ้านเลขที่ 5/1 หมู่ที่ 5 ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ไม่เคยรับราชการหรือเคยปฏิบัติงานสำคัญค่ะ บรรพชาเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม พศ 2515 ปีชวด ณ วัดศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระอุปัชฌาย์ พระครูวิเศษสุทธิวัฒน์ วัดเจริญสุข ตำบลพระพุทธ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา อุปสมบทเมื่อวันที่ 24 เดือนพฤษภาคม พศ 2522 ปีมะแม ณ วัดศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา โดยมีพระอุปัชฌาย์ พระครูสุนทรธีรคุณ วัดโนนไม้แดง ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการภูล สุชาโต วัดศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา และพระอนุสาวนาจารย์ พระจันทร์ ทิตปุญโญ วัดโนนไม้แดง ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านวิทยาฐานะ พศ 2514 สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษา ณ โรงเรียนบ้านโคกสำโรง ตำบลศรีละกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พศ 2517 สอบไล่ได้นทเอก ณ วัดตะกุดเครือปอก สำนักเรียนคณะจังหวัดนครราชสีมา อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พศ 2555 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา พุทธศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง พศ 2557 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตนครราชสีมา พุทธศาสตร์มหาบัณฑิต การศึกษาพิเศษ คอมพิวเตอร์ ความชำนาญการ เป็นผู้ชำนาญการในงานนวกรรม พิมพ์ดีด บัญชีคอมพิวเตอร์ค่ะ ด้านงานปกครอง พศ 2530 เป็นเจ้าอาวาสวัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พศ 2531 เป็นเจ้าคณะตำบลศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พศ 2559 เป็นรองเจ้าคณะอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2561 เป็นรักษาการเจ้าคณะอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2562 เป็นเจ้าคณะอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ด้านงานศึกษา พ.ศ. 2524 เป็นครูสอนพระปริยัติธรรมแผนกธรรมบาลี สำนักเรียนศาสนศึกษาวัดศรีสุข ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2531 จนถึงปัจจุบัน เป็นเจ้าสำนักศาสนศึกษาวัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2531 จนถึงปัจจุบัน เป็นกรรมการตรวจข้อสอบธรรมบาลีสนามหลวง สถิติผลสอบพระปริยัติธรรมแผนกธรรมวัดโคกสุภารามค่ะ ด้านงานเจ้าคณะ พ.ศ. 2562 เป็นเจ้าคณะอำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมา ได้ดำเนินการงานในหน้าที่เพื่อความเรียบร้อยดีงามของคณะสงฆ์และการพระศาสนาตามตำแหน่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความเรียบร้อยทุกประการ โดยเฉพาะงานในหน้าที่หลักของเจ้าคณะปกครองด้านงานจัดประชุมและงานตรวจการ สมณศักดิ์ พ.ศ. 2540 ได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นโทที่พระครูสุภาจารนิวิฐ วัดโคกสุภาราม ตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พ.ศ. 2550 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์จากเจ้าคณะตำบลชั้นโทเป็นเจ้าคณะตำบลชั้นเอกในราชทินนามเดิม พ.ศ. 2559 ได้ปรับพัดยศสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรรองเจ้าคณะอำเภอชั้นโทในราชทินนามเดิม พ.ศ. 2562 ได้ปรับพัดยศสมณศักดิ์เป็นเจ้าคณะอำเภอ พ.ศ. 2567 ขอพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษในราชทินนามเดิม พระครูสุภาจารนิวิฐ ลงชื่อพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านงานสาธารณประโยชน์เมื่อพ.ศ. 2563 ได้บริจาคเงินในการทอดผ้าป่าสามัคคี สร้างอาคารผู้ป่วยในและจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานจัดหาทุนข้าวสารอาหารแห้งและพัดลมหมอนมุ้งให้กับโรงพยาบาลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีหน้ากากอนามัย มอบแก่เด็ก คนชรา คนพิการให้กับสมัชชานักจัดรายการ ข่าววิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย และมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทย บริจาคเงินให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสุข อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เพื่อใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ บริจาคเงินสมทบในการสร้างขยายห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลลำทะเมนชัย อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา บริจาคเงินในการซื้อชุด PPE ให้กับโรงพยาบาลจักราช และอาสากู้ภัยในเขตอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ช่วงสถานการณ์โควิดระบาด บริจาคเงินให้แก่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหินโคน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เพื่อซื้อเตียงสำหรับผู้ป่วย บริจาคเงินและถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมในเขตอำเภอจักราช อำเภอเฉลิมพระเกียรติ และอำเภอพิมาย พ.ศ. 2565 เป็นประธานจัดหาทุนซื้อที่ให้โรงพยาบาลจักราช อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ด้านงานศึกษาสงเคราะห์ บริจาคเงินสนับสนุนสถานศึกษาต่างๆ ในอำเภอจักราช เช่น สนับสนุนอาหารกลางวัน ซื้ออุปกรณ์กีฬา บริจาคเงินสร้างพระพุทธรูปประจำโรงเรียน งานตั้งทุนการศึกษา เป็นประธานจัดตั้ง จัดหาทุนสงเคราะห์ มอบทุนการศึกษา มอบทุนสงเคราะห์นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา และชั้นอุดมศึกษาอีกด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ